Hi guys วันนี้พอจะมา unbox หูฟังนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูฟังของ Jeep นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น JPEC 003 สี Black ค่ะทุกคน รุ่นนี้เขามีหลายสีให้เลือกนะคะ แต่แน่นอนอยู่แล้วว่าสาวเท่ๆ cool ๆแบบเราก็ต้องเลือกสีดำอยู่แล้วจ้า อยากบอกว่าสวยถูกใจมากเลยนะคะ เพราะน้องเขาเป็นสีดำเทาเนาะ ถ้าเป็นสีอื่นก็จะเป็นสีเขียวเบจ สีส้มเบจอะไรอย่างนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ และน้องเขาก็มีความยืดหยุ่นสูงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอจะบิดให้ดูนะ บิดซ้ายบิดขวาก็คือยืดหยุ่นสุดๆ ไม่เจ็บหูแน่นอนจ้า ในกล่องของเขาที่แถมมาก็จะมีสายชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานจะเป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะคะทุกคน ตัวน้องเขาใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องอ่านคู่มือก็คือใช้เป็นใช้ง่ายมากเลย เดี๋ยวพอจะลองใส่ให้ดูนะคะ ทุกคนก็คือใส่แบบนี้เลย เขาไม่หนีบหูนะคะ เขาแค่จะคล้องหูเรานะคะ ก็คือมีตัวยึดเนาะด้านหน้าด้านหลังก็คือไม่หนีบหูใส่สบายหูมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บหูแน่นอนการันตีค่ะทุกคนเหมาะ